ทุกฝ่ายทั้งรัฐบาลฝ่ายค้านก็คงต้องร่วมมือกันในการพยายามจะเร่งแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนให้ได้เร็วที่สุดนะครับก็ทุกคนที่พรรคประชาชนก็ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมเมื่อคืนด้วยความด้วยด้วยความเป็นห่วงนะครับทางสสเขตที่อยู่ในพื้นที่ที่ที่ประสบภัยนะครับก็อยู่ในพื้นที่กับพี่น้องประชาชนจนถึงดึกเมื่อวานนะครับเพื่อพยายามจะรวบรวมข้อมูลแล้วก็ประสานการแก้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 ไขปัญหาเท่าที่จะทำได้ ผมยังไม่เห็นรายละเอียดข้อมูลนะครับแต่ว่าในเชิงของภาพรวมเนี่ยผมคิดว่าก็มี สองสาม สิ่งที่ก็จำเป็นต้องเร่งทำอย่างแรกก็คือทำยังไงให้เราช่วยรักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่นะครับทั้งความปลอดภัยทางชีวิตร่างกายทั้งความปลอดภัยของทรัพย์สินของเขาให้ได้มากที่สุดอันนี้คงเป็นภารกิจที่เร่งด่วนที่สุด อีกอย่างหนึ่งก็แน่นอนคงต้องมองไปถึงเรื่องของการเยียวยานะครับถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับรวมไปถึงอย่างที่สามก็คือการพยายามจะ ดูว่าจะมีพื้นที่อื่นรอบข้างไหมที่จะถูกกระทบในช่วงวันสองวันหรือ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ข้างหน้านะครับก็ต้องมีการเตือนภัยที่ที่ชัดเจนรวดเร็วแล้วก็มีแผนรองรับที่จะช่วย ป้องกันปัญหาก่อนที่จะเกิดนะครับอันนี้ก็คงเป็นสิ่งที่ต้องต้องต้องเร่งทำเฉพาะหน้าแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยผมคิดว่าเรื่องน้ำท่วมมันก็เป็นเรื่องที่เราก็เห็นว่าเกิดขึ้นอาจจะบ่อยขึ้นด้วยซ้ำในช่วงที่ผ่านมานะครับอาจจะด้วยสภาพแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศ ในในส่วนของการในส่วนของเรื่องของปรากฏการณ์ climate change นะครับดังนั้นเนี่ยในภาพรวมเนี่ยผมคิดว่าก็ต้องพยายามจะ เร่งการแก้ปัญหาแล้วก็บริหารจัดการทั้งระบบนะครับซึ่งถ้าย้อนไปประมาณน่าจะประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ที่แล้วนะครับเราก็จะได้เห็นข้อเสนอที่ทางพรรคประชาชนได้ยื่นให้กับทางรัฐบาลนะครับผ่านการอภิปรายญัตติเกี่ยวกับน้ำท่วมนะครับซึ่งในวันนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าเราก็อภิปรายข้อเสนอทั้งในเชิงพื้นที่นะครับรวมไปถึงข้อเสนอที่มันเป็นเชิง แนวทางการบริหารจัดการทั้งเรื่องการเตือนภัยทั้งเรื่องการป้องกันทั้งเรื่องการ ฟื้นฟูเยียวยาครับ
อภิปรายในประเด็นไหนคะขอเป็นออเดิร์ฟหน่อยได้ไหม
<laughs> ก็ผมว่าทุกประเด็นที่พี่น้องประชาชนคิดอยู่ก็มีมีการอภิปรายแน่นอนนะครับเรามีการเตรียมผู้อภิปรายไว้เนี่ยน่าจะสามสิบกว่าคนนะครับแล้วก็ตั้งใจจะใช้เวลาสองวันเต็มให้เป็นประโยชน์ที่สุดกับพี่น้องประชาชนนะครับ ผมคิดว่าการอภิปรายเนี่ยคือต้องต้องต้องมองถึงบริบทก่อนนะครับว่าเรากำลัง จะรับฟังคำแถลงนโยบายของรัฐบาลที่จะเรียกเป็นรัฐบาลใหม่ทั้งหมดก็คงไม่ได้ไม่ได้เป็นรัฐบาลใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นหลังจากการเลือกตั้งแต่ว่าแน่นอนพอมีการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีนะครับก็เลยต้องมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาอีกรอบหนึ่งดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าการอภิปรายของสมาชิกพรรคประชาชนทุกคนก็คงจะต้องแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งเนี่ยก็คงต้องเป็นการ ตรวจการบ้านหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับว่าสิ่งที่ทางรัฐบาลคุณเศรษฐาได้สัญญากับประชาชนเมื่อวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กันยายนเมื่อ ในการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ได้มีการดำเนินการไป แค่ไหนนะครับมีความคืบหน้าแค่ไหนนโยบายที่ผลักดันตรงจุดแก้ไขปัญหาประชาชนได้มากน้อยแค่ไหนในส่วนที่สองก็คือการมองไปข้างหน้านะครับว่าแล้วนโยบายที่ถูกเขียนในคำแถลงของรัฐบาลคุณแพทองธารเนี่ยเราคิดว่ามีประเด็นไหนที่อาจจะยังตกหล่นมีประเด็นไหนที่อาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์และเราสามารถเสนอแนะอะไรให้ให้ดีขึ้นได้สำหรับพี่น้องประชาชนดังนั้นผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับตั้งแต่การกระตุ้นเศรษฐกิจตั้งแต่ดิจิทัลวอลเล็ตตั้งแต่ซอฟต์พาวเวอร์ตั้งแต่เรื่องรัฐธรรมนูญตั้งแต่เรื่องน้ำตั้งแต่เรื่องที่ดินทำกินเรื่องการศึกษานะครับก็จะมีการพูดถึงทั้งหมดนะครับแล้วก็จะแบ่งออกเป็นทั้งสองส่วนคือทั้งมองย้อนหลังหนึ่งปีนะครับตรวจการบ้านรวมไปถึงมองไปข้างหน้าสาม สามปีเช่นกันครับ